สบายดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เราก็อยู่ในช่วงรีวิวกินโชว์ และวันนี้ตุกตาก็มาในชุดของคอสเพลย์ทุกคนนะ พอดีว่าชุดคอสเพลย์ของตุกตามันหมกอยู่ในตู้มาเป็นปีแล้วทุกคน วันนี้ก็เลยว่า คนเอามาใส่จักน้อยหนึ่งเนาะทุกคน นุ่งมาซะดิบดี สุดท้ายเห็นแต่เท่านี้ เป็นการคอสเพลย์ที่แบบบ่ได้ใส่วิก เพราะว่ามันฮ้อน และสิ่งที่ตุกตาจะมารีวิวในมื้อนี้ก็คือ ตาดา อ๋อ มันคือนมรสสตรอเบอรี่ของญี่ปุ่น ตุกตาคิดว่ามันอาจจะเป็นคือนมรสสตรอเบอรี่ธรรมดาทั่วไปก็ได้เนาะ แต่ด้วยความที่มันเป็นญี่ปุ่น ตุกตาก็เลยซื้อมา
What?
ก็เป็นหยังก็บ่ฮู้กับญี่ปุ่นเนาะ เห็นอีหยังเป็นของญี่ปุ่นนี่ต้องซื้อมาตลอดเลย เป็นว่าเรามาซิมกันเลยดีกว่านะทุกคน คลิปนี้อาจจะสั้นเด้อ <laughs> ก่อนจะกินเราต้องเฮ็ดจั่งใดทุกคน ดมก่อน กลิ่นก็เป็นแบบหอมๆสตรอเบอรี่ คือกับโฟร์โมสต์รสสตรอเบอรี่ กินแบบเดียวกันเลย เดี๋ยวมาซิมกันก่อนเดี๋ยวว่ารสชาติมันจะคือกันหรือบ่ อื้อหือ รสชาตินี่อยากว่าคือกันเลยเนาะ ตอนนี้ให้ทุกคนคิดภาพถึงโฟร์โมสต์รสสตรอเบอรี่เด้อทุกคน ทุกคนคิดภาพถึงโฟร์โมสต์รสสตรอเบอรี่แล้วแม่นบ่ จากนั้นคิดภาพตื่มว่ามันหวาน หวานแบบหวาน กินเข้าไปแล้วหวานคอเลย มันหวานคอ แล้วกะมีความรู้สึกว่ามันบางๆอะทุกคน คือ <laughs> จะบอกจั่งใดดี คือนมตุกตารู้สึกว่ามันจะมีความแบบแน่นๆแน่อะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ คือเวลาเรากินพวกน้ำธรรมดาเลยเนาะทุกคน เป็นน้ำใสหั้นนะ เป็นแบบลื่นๆบางๆ รู้สึกจั่งซั้นเนาะทุกคน นั่นแหละทุกคน กะหมดแล้วกับนมรสสตรอเบอรี่ที่สุดแสนจะธรรมดา แต่มันบ่ธรรมดาย้อนมันเป็นญี่ปุ่น ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการรีวิวนมรสสตรอเบอรี่ของญี่ปุ่น เป็นจั่งใดมักกันหรือบ่ ถ้าบ่ได้มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ตุกตาเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆๆๆพร้อมเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้มาไวไปไว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายจ้า
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.